สวัสดีครับกันฮะมาดูกับเกมไลฟ์ใหม่ Ninja Up เป็นเกมเก่านะครับ ตอนแรกนะครับจะไม่มีชุด costume นะเล่นไปธรรมดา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 โคตรๆนะครับ คือวันนี้เราจะมาเล่นแบบ new version กันนะครับมา เกมครับยิ่งเชือกสั้นเท่าไหร่ ยิ่งมันก็จะ เด้งได้เยอะขึ้นเท่านั้นครับ คือผมเล่นไม่ถนัดนะครับ เล่นไม่ถนัดมากครับ มีชุดนะครับ เราก็สามารถทำภารกิจนะครับ ภารกิจนี้ เล่นครบสิบครั้งได้เลยครับ นี่ก็ทำหนึ่งหมื่นเมตร นี่ก็ ทำสองพันเชือก อันนี้สามสิบนินจา ตายทุกตายทุกวิธีทาง อันนี้เขาจำครบสิบครั้งครับ อาชีพตัวทองนั่นแหละครับ ผมเก่งครับ ได้นินจาทองด้วยครับ นินจาโกลเด้นไม่ใช่นินจาโก ที่ของเล่นของคุณนะครับ เออ คือผมเล่นข้าง คือผมเล่น ด้านข้างด้วยครับ คือเพื่อ มันก็เลยไม่ค่อยถนัดนะครับ โอเค เราก็เล่นในเครื่องดี ผมก็ชอบใช้เชือกสั้นนะครับ เพราะว่าเชือกสั้นมันจะทำให้ผมบูสต์ได้เยอะนะครับ ไประวังนินจาครับ โอเคเออเฮือ จริงๆผมได้เล่นได้เยอะกว่านี้นะครับแค่ เสียงเดียวคือผมต้องเล่นแบบนี้แหละ มา กือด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 ือเออ ไม่ได้ตั้งตัวครับ แถมเล่นไม่ค่อยถนัดด้วยนะครับ เซ็งเลย จริงๆผมเล่นได้ดีกว่านี้นะ เฮ้ย จริงๆผมอยากอยู่เอียงนะครับ โอเคครับ เกมนี้ยากครับ โอ้ย อะไรอ่ะ เมื่อกี้ทำเชือกแล้วมันหายเฉย จิไก่ครับ จิไก่โยไกวัจิ สิบเอ็ดเมตรครับ อัดในเครื่องก็ได้ เออ อย่าโอเค เพื่อ ไม่ค่อยถนัดนะครับ ไปครับ เออ มันไม่ถนัดสำหรับผมนะครับ โอเค งั้นผมหันมาเล่นดี โอเคเวลา เอ้ยสองนาทีแล้ว โอเค เออ อีกนิดเดียว จริงๆผมได้อยู่นานกว่านี้นะครับ แค่ว่าวันนี้ไม่ยังไม่ได้เล่นแค่นั้น โอ้ขอให้ได้ขอให้ได้ เย้ เฮ้ย ผมถ่ายคนเดียวด้วยนะครับ ไม่มีใครถ่ายนะครับ แค่ผมลำบากคนเดียวก็ อาจจะดูภาพไม่ชัดแถม ผมต้องทั้งถือกล้องด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอถือด้วยใช้เอว โดยใช้แบบนี้แล้วกันครับ ภาพอาจจะมัวๆนิดนึงนะครับ ภาพอาจจะซูมใหญ่บ้าง เล็กบ้างพวกนี้โอเคครับ ไปครับ ผมก็พยายามทำนะครับ ไปครับ ไปครับ โอเค แต่นะครับ ก็มันก็ภารกิจก็ไม่ค่อยยากนะ เพียงแค่ว่าจำ ยู เอฟ โอ เนี่ย มันยากไปพอสมควร โอเค เฮ้ปอเฮ้ปอโอเค จริงๆ แค่ห้าร้อยเมตรก็เก่งแล้วนะครับ ผมก็ทำได้ตั้งแปดร้อยนะครับ คือมีภารกิจอันนึงทำให้ได้สองพันเมตรนะครับ ซึ่งมันยากมากครับ ยากสำหรับคุณโดยเฉพาะนะครับ เมื่อกี้แสงไฟ โอเค ไม่ถนัดนะ ไม่ถนัด ผมชอบใช้เชือกสั้นนะครับ ก็เลยถนัดเขียนสั้นๆนะครับ โอเค จริงๆคุณจะอาจจะ professional กว่าผมนะครับ จริงผมก็ professional คือชอบใช้แต่มือ คือชอบใช้แต่ไอ้เชือกสั้นไป โห เมื่อกี้นี้ มือผมไม่ค่อยเก่ง โอเคอ้าไม่ทัน ยังไงความสนุกมันก็ไม่ไม่แค่นี้ ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ ความสนุกของผม ความสนุกของคุณ จะอยู่ในด่านหลังๆนะครับ คือด่านอวกาศนะครับ ตั้งแต่ห้าร้อยเมตรขึ้นไปนะครับ จะมี ยู เอฟ โอ มาจับคุณ และถ้าคุณขึ้นไปขึ้นไปในตรง ยู เอฟ โอ นะครับ คุณจะถูกแซบตาย คือฟ้าคือคือไฟฟ้าช็อตตัวเรานะครับสำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ คือ